ไปดีกินเนาะมีเบือเกอกใหม่กินเนาะเกาดังๆแน่ดังอะไรคะที่เอามี่คนใหญ่ใจดีจออไ,ได้อยงพี่น้องเลยน้ำแบบนีคนจับเกอกทะเลละท้าไเดินผ่านเนาะอยู่ทางอิตาลีเพิ่นมาเห็ดบุญฝากเงินมาซอยเหลืออะไรกัมาเห็ดบุญวันเกิดเพิ่นทานันง่าม วันนี้เบาแพงเนาะอยู่ลังไม้เนาะเป็นผู้บรรยายเป็นผู้ภาคนางวันเทะบรรยากาศะประมาณนี้พี่เนาะเนาะอานะนบาแพนะโบโตกดอกเนาะบรรยากาศในงานกําลังชิย่อภาเขาเนะพี่นาะงส่วงนี้ แม่สลดเป็นยอพาเขาแม่ผัวไป่ด้นาะผัวไป่ได้นาะผัวไป่ได้นอนคนวะปามาวันนี้ผัวไป่ได้นาะผัวไมด้นาะถ่ายเอาแล้วอยเอาเอาเอช็ดตังคอหถายได้เอาผัวได้เตมเังคก็เ่งนี่แหละเอามีมนีย่บ่อ่แพงฮะไอยนี่ดิ ใสอยอย่ดสิองแล้วสยิจังไดิโอยู่บ้านเนาะเพิ่นจะมากินยาซิมีต่มเป็ดอีกน้อพี่น้องเนาะจังได้กับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามส่องซาลดหลดจานาให้เนเดอร์พี่น้องเป็ดหาโต ทา่ทากินตีนมาทานียัยงนํำมากินตีนเป็ดแต่มากินตีนเป็ดสะโ,โอ้ยเป็นปตากระบาพี่น้องแนวอื่นกับบกินอยาก,กินตีนเป็ดโธโอที่ะิบน่หกันเดียวเส็จอาเบาสลามพี่น้องมึงสลามมามือนี่พ่อเนื้อคู่เนื้อคิง

นี่กินกินกนไปเี่ยพแบบไทยไ้เี่นี่เป็นสิยญา้าเขานะพี่น้องมาครับมาตกลงกันก่อนคนนี่พี่น้อง

ชาสมุนไพรเนี่ยเฮ้ยสมุนไพรนี่มาถามหาแต่น้ำเป่าแพงเนาะอ้าวพ่อล้วบ่ต้มบุ้งนี่ได้แล้วบ่อ,บอ้ออา,าวเฮ้ยกินเขากันพี่น้องพี่ป้อพี่น้องวง,งกำลังกินข้าวพี่น้องมา,มาพี่น้องกินข้าน้ำกันเด้อ,ดอบบดนี้เดอ้อ แพงเหลอฮอย่างแพงอย่าอายกล่องเด้อผู้เสดผู้สาวกระดัดยเนะมื่อเนาะกำมาเป็นผูบ้บรรยายอยู่ลังไม่ <c oughs> ไ <c oughs> กำลังกินเข่าพี่น้องเอ้ยปลาแพงเด้ออยู่ลังไม่นี่เด้อ เป็นแต่แสบขนาดกินเขาสะมาคีกันพี่นอ้องผูจนจันท์ขิดกระเสริฟอ,อาหารวงอื <c oughs> ท่เทียหวามอนีอ่วเขางเยี่าวรอ,อพี่น,อนอ้องกินเข่าอ้าไปวงอื่นกัไปตัวเนาะลายวงได้พี่นอ้องเอ้ยสายสแพงพาไปเบิ่์เนาะมีจากวงตามสาแสพังไปเลย กินมาเบ็ดแหลมย่าบวบกับผิ่าางผิดมาเด้อางอือตัวกินเป็ดแเสบเถอะดิต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ดลาบปลาเนาะโอ้ยได้เนี่ยอยู่ในขบนเขาร่วมอย่แค่อยังไดก็ขอบบุญขอบคุณทั้งคุณใหญ่เนาะได้ผัดเนาะที่ว่ารวมเห็ดบุญเขามา เทมก็ค yeah, ืส yeah, ั่งน้าเด้อพี่น้องชุตุ๊บโย่ะดูดอ่าช้าสู้ยีเอาไว้หนิลกเนาะช่ชุดตุ๊บจะไ้แชินปกระตุ๊บมาในก็ต้อมพี่จะอร่อยนี่แหละซอร่อยอรอยอต้องุบหุบร่อยเนี่ยอมีการซื้อกระเขาต้องน้ามันนรัั่งน้าไชตุ๊บเลยเด้อไปไหนชาวบ้านกินแต่ละมือวันเนาะ มันจะขาดน้าบอได้เว้นกำลังกินเขาไา่วงพี่นอ้องมีแต่พี่นอ้องญาติพี่น้องก,กินเข้าสมาคีกัน ต้องแห้งขนาดโอย้ยบ่าแพงมานตั้งกล้องใส่ผู้สาวหลดไอ้กล้องบาดกินเข่าบ่อแซบยิกมยิ้มยากๆอยู่ยน,นี่เนางเนีย เฮ้ยน้องบ้าพีน้องในนางไก้ผู้สาวสวัยดีหมอเต็มเป็ดซสลามได้นางไก้ผู้สาวโอ้ได้ตีนแล้วสมความปรารถนาพี่น้องนั่งมากินตีนได้กินตีนนาริบาดนี่ผู้สาวก็นั่มากินตีนเป็ดนนกิิล แส่ีนะแส่แ่ลับตาส่สดอนมดมสองสาวเนาะมือนี่เจ้าของสองเสียสีสมพูผู้จับกองหไปกินข้าวสั่งดอกเสียสลระแล้วเสียสลระแล้ว กนาะไม่ได้ปทนมา่ให้ะิาบมนีาวาให้ักินเหเป็นตาแสบเน่เด้อสาวรถจนะเอ้ยกินให้มันเป็นตาแสบให้มันเป็นตะเบิงเนี่ยคำใหญ่ๆแล้วนะ่ใส่ตาสวดรถ แทนเขาจะบอกวโอ้ยหนามมีเยอะแยะอยู่ป่าอยู่ดงอย่าบ่มีน้ำาเลยนะโอ้ยนี่น่ะนี่กระติกหนามนี่เรามีน้ำไว้คอยบริการท่านแล้วกรุณากินคำใหญ่ๆด้วยครับข้าวไว้เดีอดอนกินึ่งคำเล็กๆจะได้ตั้งรูเท่านานๆนะสลามนี่เนื้อครูอยู่ใกล้ๆนี่สิมองสายตาหันไปทางใดอีกไอครจะกังวลเป็นน้ำข้าวจะต้อเป็นน้ำห้าว ก็ตีบมยสรจมอสี่บอ่บมาจาเลัี่นมาจามอี่นี่ยนะเ้ยนเอคนจะ้ไงกงไปเอมาหาคุณน้อยไม่ใช่ไหย่แคคุน้อยวันี้ไงทําไีจับไว้เนาะเออณเลือนเลยคุณน้อยเออห่ยีนแบบนี้ก็ต้มเป็นไปสาม สลามทั้งพอมแก้มเจ๊กามไม่อ้เบิ่งดูหน่อยมามันเอาจริงได้บักอันนี้มันเอาจริงเอ้าพี่น้องมาหอดนี่กันสาวรถจนาสิได้ปิ๊ดขีดเออเบาแมนเบาแพงสิได้ปิ๊ดขีดเลยได้บากนี้่ทงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเพิ่นเนี่ยเด้อเพื่อให้เพิ่นผ่านกดไปว้าเนาะสบายดีสบายดีเบิด์ตสุขสุขคนสบายดี มนะีน้าลูกไผ่ไปซื้อกำยาไปซื้อดำ